ชนกอาทิตย์และนี่คือเสียงที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ผ่านการอ่านไพ่ การเดินทาง และประสบการณ์ที่อยากแชร์ผ่านเสียงนี้ เสียงที่จะทำให้คุณมีพลังความรัก ความสุข ความสมหวัง และฮึดขึ้นสู้อีกครั้งเมื่อคุณเจอกับบททดสอบ เบียร์เริ่มอ่านไพ่แล้วก็เริ่มแชร์ผ่านทาง TikTok ได้ประมาณปีเกือบสองปี แล้วในคลิปอะมันจะเป็นลักษณะแค่ ห้า นาที สิบ นาทีอย่างเงี้ย มันเป็นการอัปเดตพลังงานช่วงช็อตระยะเวลาสั้นๆ แต่เบลรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น และคุณเป็นได้มากกว่านั้น ก็เลยตัดสินใจทำช่องนี้ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเราได้เยียวยาหัวใจคนฟังมากขึ้น แล้วก็ฟังเพลินๆ เสมือนเพื่อนสาวเมาท์มอยกัน เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเบียร์มีโอกาสไปกราบสักการะขอพร หลายสถานที่เลยในกรุงเทพ ซึ่งมันเป็นการแพลนไว้แล้วเกือบครึ่งเดือนว่าเราจะไปที่นี้ที่นี้บ้างอะไรเงี้ย สถานที่แรกที่เบียร์ไปก็คือบิ๊กซีราชดำริไปกราบขอพรขอพลังจากองค์พ่อศิวะมหาเทพ แล้วก็ไปกับน้องๆนะลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ไปต่อกันที่สถานที่ที่สองนั่นก็คือตึกเกสรพลาซ่า พระแม่ลักษมี โดยที่เราอ่ะก่อนวันที่เราจะไปไหว้ขอพรนะพวกเราเต็มที่กันมากนะ เราไปซื้อดอกไม้จากปากคลองตลาด โดยนั่งเรือโดยสารนะ ที่ท่าเรือสี่พระยานะ ถ้าจำไม่ผิด คุณรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรที่เบียร์กลัวมากๆ เบียร์เป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น แล้วเราจะต้องไปทางเรือ เออ แต่ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก มันเป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวที่คิดไปเอง และเบียร์ก็รู้สึกว่าคนในพลังงานเนี้ยมันมีอยู่สองอย่างที่เบียร์นึกเป็นคำพูดได้จากหน้าไพ่หนึ่งคือคำว่ากลัว ไม่มั่นใจ กับอีกอันหนึ่งเป็นฟีลแบบขอโทษ น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะที่รู้สึกว่าอยากขอโทษ ขอโทษในที่เนี้ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อคุณนะ แต่มันเป็นขอโทษที่ว่าทำไมเราสองคนมาเจอกันช้าเกินไป ขอโทษที่จักรวาลแรนดอมเราอะกว่าจะมาเจอกันในวันเนี้ย มันน่าจะได้ปกป้องดูแลเธอมาก่อนหน้านี้ อยากจะแบบชดเชยในช่วงระยะเวลาที่เธอจะต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง เธอจะต้องใช้ชีวิตผ่านการต่อสู้และก็บททดสอบมากมาย เนี่ยคือความรู้สึกที่เราอยากอัปเกรดให้คุณได้ฟังว่าเขาอะมีฟีลแบบเนี้ยกับคุณ อ่ะ ขอตัดมาที่ประเด็นของการบูชาก่อน สถานที่ที่สองพระแม่ลักษมีใช่ไหม แล้วเบียร์ก็ไปไหว้ต่อที่วัดแขกสีลม ทุกสถานที่เนี่ย มันจะต้องมีการเตรียมของมาเอง คุณเชื่อไหมว่าเบียร์เตรียมซื้อแม้กระทั่งถาดถวายจากพาหุรัตน์อะ เพื่อที่จะถวายที่บิ๊กซีราชดำริ เพื่อที่จะถวายจัดดอกไม้ ดอกไม้นี่ก็พับกันเอง ซื้อพวงมาลัยแบบจัดเต็มกันที่ปากคลองตลาดสนุกสนานครื้นเครงตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แค่เตรียมของถวายก็หนึ่งวันแหละ วันที่จะไปถวายไปกราบสักการะขอพรก็อีกหนึ่งวัน เราเดินทางกันตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าอะ แล้วเราไหว้เสร็จ สถานที่สุดท้ายอะคือพระพิฆเนศห้วยขวาง รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ประมาณหนึ่งทุ่มเก้านาที ถึง เอ็ม อาร์ ที สามยอด แล้วก็ต่อรถแท็กซี่กลับที่พักกัน มันเป็นการเดินทางประมาณน้องเขานับนะว่าประมาณเก้าชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงอะในการแบบไหว้สักการะขอพรของพวกเรา เรามาด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม เรามาด้วยพลังความรักที่มันเอ่อล้น แล้วก็มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งอะนะ ความเชื่อที่เบียร์รู้สึกก็คือเราเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น และผลลัพธ์ของความศรัทธาเนี่ยเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราเชื่อ ในบรรดาคนที่เบียร์พาไปอะ มีคนที่เซหนักๆเลยเรื่องของความรัก ห้าปีที่แล้ว เบียร์เคยไปกราบขอพรที่วัดแขก แล้วก็พระพิฆเนศห้วยขวาง เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานแล้วก็ความรัก คุณรู้ไหมว่าห้าปีที่แล้วอะมัน set zero ในชีวิตเบียร์มากๆ เบียร์อกหัก เบียร์ตกงาน และทุกอย่างอะเงินเก็บก็ไม่มีคุณจะบอกให้ เป็นหนี้สินบัตรเครดิต แล้วเบียร์ก็ไปขอของานที่แบบว่าเบียร์จะต้องทำงานอยู่ที่สุพรรณบุรี บ้านเกิดเบียร์เอง เบียร์จะไม่ไปที่ไหนอีกแล้ว เบียร์ของานอยู่ที่นี่ อยู่กับแม่ที่บ้าน แล้วก็ขอเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน มันเป็นไปไม่ได้อะ แต่เบียร์ก็ขอ เบียร์ก็ขอพูดตรงๆไปเลยในวันนั้น และเบียร์ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรหลังจากนั้น ไม่มีคำลบหลู่ดูหมิ่นอะไร มีแต่สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆ แล้วเราก็พูดออกไป อธิษฐานขอพรในเรื่องของความรักเนี่ย เบียร์บอกว่าเบียร์ไม่อยากล้มเหลวแบบนี้อีกแล้ว ขอให้เบียร์พบเส้นทางที่สุขสมหวัง เพราะฉะนั้น คนที่จะมาอยู่เป็นคนรักของเบียร์จะต้องเป็นคู่บุญคู่บารมี แล้วขอให้เบียร์ได้พบครูบาอาจารย์ที่สอนเบียร์ให้อยู่ในเส้นทางของคู่บุญคู่บารมี และเบียร์จำได้อีกว่าเบียร์ขอเรื่องราวเกี่ยวกับ passion หรือความฝันของเบียร์ เบียร์สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ เบียร์สนใจในเรื่องของไพ่ tarot แต่เบียร์ไม่รู้ว่าเบียร์จะ พูดยังไง จะทำอะไรยังไง มันเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด พอเราเริ่มที่จะทำ เอฟเฟกต์ในชีวิตเบียร์ก็เริ่มมา คือถ้าเราดูดวงออนไลน์บ่อยๆอ่ะ ตามช่องทาง YouTube หรือใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ บรรดาพ่อหมอแม่หมออ่ะ เขาจะถ่ายมือแล้วมือเขาสวยมาก ถ่ายมือถ่ายแบบบรรยากาศการเปิดไพ่อะไรอย่างเงี้ย ดูวิวแล้วมันดูแบบ องศามันดีมากอ่ะ แต่สำหรับเบียร์ในวันนั้นน่ะ เบียร์เกิดเหตุการณ์ก็คือมือเบียร์ มันแพ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นตุ่มน้ำใสๆเต็มฝ่ามือไปหมดเลยอ่ะ แล้วมันก็มาคิดเองว่า มัน มันเป็นความฝัน มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่ทำเราคงตายตาไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมว่าถึงอยากทำอันนี้นักหนา ถ่ายมือไปสับไพ่ไป มันก็ไม่ได้ work อะ แล้วเราก็ ใช้ข้อความอะ เขียนขึ้นหน้าคลิปแทน แทนที่จะเป็นการพูดหรือการเล่าเรื่องราวแบบเนี้ย จนกระทั่งมันต้องเดินทางยาวนาน สองปี สามปี เบียร์พบครูบาอาจารย์ที่สอนให้เบียร์นั่งสมาธิ สอนให้เบียร์ manifest แล้วเบียร์ก็อ่ะโอเคแล้ว มันเริ่มมีทางคลับคล้ายคลับคลาเข้ามาในชีวิตเราแล้ว เบียร์ก็จัด เก็บ พวกข้าวของอะไรในห้องอะไรเงี้ย ทำความสะอาดตามปกติ เบียร์ก็ไปเจอแฟ้มแฟ้มหนึ่งทุกคน มันเป็นแฟ้มเกียรติบัตร ของ ของเบียร์สมัยที่เรียนประถมจนกระทั่งจบมหาลัย เบียร์ไปเจอเกียรติบัตรที่เป็นเกียรติบัตรชมเชย ร้องเพลง แล้วก็เลยงงว่า ฉันเคยไปประกวดร้องเพลงที่ไหน เสียงฉันนะยังกับแมวเยี่ยวรดสังกะสี แล้วมันก็แบบ inspire อะไรขึ้นมาว่าเฮ้ย ตอนเรียนนะนะ เราเวลาเราจับกลุ่มทำงานกับเพื่อนอะต้องทำงานกลุ่มทำรายงานอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เคยให้เราช่วยทำเรื่องเนื้อหาสาระความรู้อะไรเลย คือพอถ้ามันจับกลุ่มได้เนี่ย แล้วมีเราอยู่ในนั้นนะ มันจะคัดเราแยกต่างหากแล้วบอกว่าแกเป็นพิธีกร ทุกคนจะกลัวการพูดการ present หน้าห้อง แต่มันอะจะคัดไว้เลยว่าแกไม่ต้องทำอะไรทางนั้น เดี๋ยวฉันจัดการเอง แกมีหน้าที่ present งาน มันเลยทำให้เบียร์คิดขึ้นมาได้ว่า แล้วทำไมฉันไม่ถ่ายหน้าฉันไปเลย แล้วทำไมฉันไม่พูดออกไปเลย เนี่ยคือจุดเริ่มต้น ที่เราเริ่มทำช่อง แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะ มันจะเป็นยังไง รู้อย่างเดียวว่า เอาชีวิตของตัวเองมาเป็นทาน การสร้างทานในที่นี้ คือการให้สติปัญญา และก็การยกระดับจิตวิญญาณผ่านประสบการณ์ที่เบียร์เคยผ่านมา ที่เบียร์เคยลิ้มรสมันมา แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาแค่นั้น ไม่ต้องสนใจเรื่องตัวเลข แกมีหน้าที่อ่านไปตามความรู้สึกของแก เพราะถ้าแกไม่รักแกทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ลุยเลย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เบียร์เริ่มอ่านไพ่ผ่านแบบเห็นหน้าเบียร์ feedback มันก็ไม่ได้ดีในตอนแรกนะ เบียร์ขอสัญญาณจากองค์พ่อพิฆเนศว่า หากลูกมาถูกทางในการอ่านไพ่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ขอสัญญาณองค์พ่อเป็นหัวใจทั้งหมด สิบสี่ ดวง ปรากฏว่ามันมีสัญญาณนั้นเข้ามาจริงๆ เราเริ่มดื่มด่ำ เราเริ่มเขียนขอบคุณทุกเช้าค่ำ เขียนประสบการณ์ เขียนสัญญาณ เขียนสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน แล้วอีกครั้งหนึ่ง ที่มันเป็นเสียง และก็การเดินทางครั้งใหม่ของเบียร์ผ่านพอดแคสต์ เบียร์ก็ไปขอพลังจากองค์พ่อศิวะ ไปขอพลังปัญญา จากองค์พ่อพิฆเนศ ไปขอหนทางการเปิดประตูเงิน ประตูทอง เปิดขุมทรัพย์ และก็ไม่ใช่แค่นำพาความรักมาสู่ชีวิตเบียร์ แต่ต้องนำพาความสุขสมหวังมาสู่ชีวิตผู้คนที่ได้ยินเสียงเบียร์ การอ่านไพ่ การดูดวง มันอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้ยินได้ฟัง แต่คุณรู้ไหมว่าจุดที่เบียร์เคยอกหัก เบียร์ก็รอดพ้นจากความเป็นความตาย จากปากเหี่ยวปากกา มาจากการที่เบียร์ฟังคุณนกเบิร์ดไอวิว นี่คือ inspiration ในชีวิตเบียร์ นี่คือโมเดลของเบียร์เลยที่ทำให้เบียร์รู้สึกว่ากูเกิดมาทำไม กูเกิดมาเป็นอะไร แล้วจะทำอะไรได้บ้าง คนคนนี้คือต้นแบบที่เบียร์เดินทางตามเขา เบียร์ถือว่าเป็นครูของไพ่ tarot เป็นคนที่เยียวยาเบียร์ในช่วงระยะเวลา ห้า ปีนั้น แล้วก็คุณง่วง คุณง่วงที่เขียนบันทึกนึกขึ้นได้ แล้วก็น่าจะมีพอดแคสต์ด้วย คุณเอาคนที่คุณชอบ เอาคนที่คุณไปลิ้มรสประสบการณ์ การทดสอบจากจักรวาล แล้วคุณลองมิกดู เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหน้าตาชีวิตคุณ มันจะเป็นฉากชีวิตคุณ ที่ส่งคุณไปสู่เส้นทางของคู่บุญบารมี คุณเชื่อไหมว่าเบียร์ไม่เคยติดตามผู้หญิงคนนี้เลย เบียร์ก็เปิด YouTube ของเบียร์นี่แหละ ปกติ แล้วเบียร์ก็เขียนอะไรของเบียร์ไม่รู้ในวันนั้นนะ คือมันรู้สึกว่า feel เรา down แล้วเราอยากจะข้ามอุปสรรคตรงนี้ เราจะไปยังไง อยู่ๆคลิปใน YouTube มันก็เด้งขึ้นมา ว่าทำให้เขาเสียดาย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เบียร์เข้าไปฟังปุ๊บ ชื่อช่องว่านาปะปี ซึ่งก็เป็นครูทางจิตวิญญาณของเบียร์ในปัจจุบัน ครูนันนภัสสวัสดิ์นคร วันธรรมดา วันที่หัวใจต้องการเยียวยาและรักษา มีคลิปใน YouTube เด้งมาเป็นคลิปของครูคนนี้ ซึ่งครูเองก็อธิษฐานว่าหากเสียงของเขาอ่ะจะทำให้ใครสุขสมหวังสำเร็จในความรักทั้งการเงินการงานสุขภาพความสำเร็จทุกสิ่งมิกรวมเป็นแพ็กเกจก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้มาเห็นคลิปของเขา และวันนั้นน่ะมันก็เหมือนชุบชีวิตใหม่ขึ้นมาให้กับเบียร์ เบียร์เองก็อยากจะส่งต่อ สิ่งที่เบียร์ได้รับที่มันเป็นกิฟต์ของจักรวาลเป็นของขวัญ ส่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ จนกว่าคุณจะถึงเส้นทางที่คุณปรารถนา ฉันจะไม่หยุด ฉันจะมาส่งเสียงเป็นพลังเชียร์คุณ เสมือนเพื่อนร่วมทาง เสมือนพี่เลี้ยงที่อยู่ข้างสนาม และบอกคุณว่า ฉันเชียร์เธออยู่ ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ ขอบคุณที่เข้ามาฟัง ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ